เนาะ อารมณ์อาการของคนที่คุณคิดถึงนะคะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะคิดถึงกันไหมเชื่อว่ามีทุกคนคิดถึงนะ <laughs> มีคนคิดถึงใช่ไหม โอเค มาเลยค่ะ อารมณ์นะคะ อารมณ์ ของคนที่คุณคิดถึงเนาะ อารมณ์อาการของคนที่คุณคิดถึงนะคะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะทุกคนใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับ ใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทยทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักกันดูดวงดู random ดู pick a card เข้ามาแล้วนะคะ ใครคิดถึงบ้าง หัวข้อที่จะทำวันนี้ก็คืออารมณ์ อาการของคนที่คุณคิดถึงเป็นยังไงมาดูกัน นั่งครุ่นคิดอยู่เนาะ Queen of Swords ก็คือนั่งครุ่นคิดกระสับกระส่าย ไม่ค่อยมีความสุข หรือกำลังยึดติดกับอะไรบางอย่างเนี่ย ตัวเขาเองเนี่ย เหมือนตัวเขาอยากจะพูดความในใจอะ ให้กับคนใกล้ตัวได้รับรู้นะ <laughs> เป็นคนใจบอบบางนะคนนี้นะ แต่ทำงานเก่งนะเป็นควีน ซึ่งนั่งบัลลังก์ใช่ไหม ถือดอกทานตะวัน พยายามที่จะหนักแน่นเหลือเกิน แต่ก็รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีความสุขเลยอะ พยายามจะทำตัวหนักแน่นนะ แต่ไม่มีความสุขแปลกไหม ตัวเขาเนี่ยไม่ค่อยมีความสุขกับ สิ่งที่เขาเจอนะอยู่ตอนเนี้ย เหมือนตัวเขาก็กำลังพยายามมาจะคีปลุกกำลังพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองรู้สึกว่าเดินหน้าก้าวหน้าไปข้างหน้า แต่ก็มีอารมณ์แบบ feel แบบเหงาๆไหมเปล่าเปลี่ยวหัวใจ แหมก็จะไม่เหงาได้ไง ก็ถือไม้เท้าเนาะ <laughs> เป็นคนเหมือนใจร้อนอะแต่เป็นคนที่มีฟอร์มมีอีโก้ มีพลังงานของคนที่ ถามว่ามีความเป็นผู้นำไหมก็ใช่ มีความเป็นผู้นำ มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง มีบางสิ่งบางอย่างที่เขาตัวเขาเองก็อยากที่จะ plan ไว้มา plan ไว้ว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะ เป็นอารมณ์ feel แบบ ฉันอยากจะทำอย่างเงี้ย ฉันไม่ได้สนใจใครนะ ฉันก็จะเป็นอย่างนี้ แต่รู้สึกว่า คือคนที่จะเข้าใจเขาค่อนข้างยาก เพราะว่าเป็นคนเข้าถึงยากมาก นะ หน้านิ่งๆ หน้าบึ้งตึง หน้าบูดเลยตอนเนี้ย <laughs> ฟอร์มเยอะอะฟอร์มเยอะคิดไปเรื่อยเปื่อยไปเรื่อยๆไปเปื่อยคิดสะตะไปเรื่อย คิดว่าตัวเองต้องทำได้ ตัวเองต้องดี ตัวเองต้องโอเคอะไรเงี้ยฟอร์มเยอะเอาแต่ใจมีแผนการ มีความเป็นเจ้าเล่ห์แหละคนเนี้ย แล้วก็คิดเยอะ นะคะ แล้วบวกกับเนี่ยทำงานเยอะ ทำงานเยอะลูกน้องเนี่ย ปวดหัวกันไปตามๆกันอะ งานต้องให้เป๊ะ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 เหมือนเป็นไพ่งานขึ้นหกไม้เท้าคือ ไม่ค่อยได้อยู่เฉย ไม่ค่อยได้อยู่นิ่งหรอกมีความเป็น ผู้นำและ active ค่อนข้างเยอะ มีความ active มีความเป็นผู้นำ มีความที่คือสิ่งบางสิ่งอะเขาก็ต้องทำอะเนาะ มีบางมุมที่เขาต้องทำ มีบางมุมที่เขาต้อง ค่อยๆเปิดใจไหม หรือค่อยๆเปิดความรู้สึกของตัวเองอะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่เขาเป็นหรือสิ่งที่เขาเจอน่ะ ณ ปัจจุบันเนี่ย เหมือนตัวเขาก็ พยายามที่จะ active ตัวเองให้เดินหน้าหรือโฟกัสณจุดๆหนึ่ง อารมณ์อาการของคุณที่คุณคิดถึงตอนนี้เขา fail นะ fail เหมือนเขารู้สึกงอนคุณไหม เขาอยู่แดนไกลนะ เหมือนเป็นฝรั่งเลย ต่างชาติเลยเนี่ย ต่างแดน เนี่ยเหมือนเขาเหมือนทำงานนะ เดินมุ่งหน้าไปข้างหน้าเนี่ย จะหยิบจับอะไรก็เหมือนตัวเขาก็พยายามที่จะดูบางสิ่งของเขาที่ทำอยู่ตรงนี้ เขารู้สึกว่า มันมีมุมสะท้อนที่ ไอ้มุมบางมุมที่เขาจะต้องทำเนี่ย หลายอย่างเหมือนกัน มีมุมที่สะท้อนหลายอย่างเหมือนกัน มีมุมที่ต้องทำ และมีมุมที่ต้องแก้นะคะ คนที่จะเข้ามากับตัวเขาเนี่ยต้องเป็นคนที่ค่อนข้างใจหนักแน่นมาก โดยเฉพาะคุณน่ะ <laughs> คุณน่ะเอาง่ายๆนะ คุณเป็นคนชิลง่ายๆสบายๆ ไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอก ก็แล้วแต่ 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 แต่ว่าไม่ใช่ว่าตัวคุณจะปล่อยปละละเลยเขา แต่เขารู้สึกว่าเขางอนคุณไหม อยู่บางเรื่อง เหมือนคุณไปเที่ยวกับเพื่อน หรือคุณไม่ได้สนใจเขาอะ อะไรแบบเนี้ย เหมือนคุณไม่ได้สนใจเขา เหมือนคุณ ตอนเนี้ย ช่วงตอนเนี้ยเขารู้สึกกลับหัว คิดอคติกับคุณ หรือคิดว่าคุณอะไม่ได้สนใจเขา หรือคุณอะ คือไปเที่ยวกับเพื่อนมาก หรือทำอะไรโดยที่ไม่สนใจเขาเลย แต่จริงๆอะ เขาต้องบอกกับตัวเองว่าตัวเขาไม่ได้สนใจใครเลย นะคะ ตัวเขาไม่ได้สนใจใครเลย ตอนนี้นะคะ อารมณ์ของเขาเป็นอารมณ์คิดถึง ต้องการอยากเจอ อยากพูด อยากเจรจา เขากับคุณจะอยู่ใน part ที่คุยกันน้อยลง คุยกันน้อยลง ปรึกษาหารือกันน้อยลง เหมือนตัวคุณอะ ย้อนกลับ renovate มาดูแลตัวเองไหม ดูแลตัวเอง เข้าใจตัวเองในบทบาทของตัวเอง เพราะคุณก็รู้สึกเหนื่อยอะกับเขาที่ผ่านมา คุณรู้สึกเหนื่อยอะ คุณรู้สึกท้อแบบ ตัวเขาเองเนี่ย เป็นคนที่เหมือนแบบ ถ้าเขาเป็นคนที่ทำเขาก็ทำเลย ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่ทำเลย เหมือนตัวคุณเข็นเขาไม่ไหวอะ คุณก็ต้องปล่อยวางใช่ไหม เพราะอะไร ความเป็นอีโก้ไง ความเป็นอีโก้ ความเป็นผู้นำ แล้วคิดลบ คิดอคติกับทุกสิ่งทุกเรื่องที่มันผ่านมา ฉะนั้น พอมันมีอารมณ์ที่มันแบบคิดลบที่มันผ่านมา คุณก็จะไม่ไหวกับสิ่งที่เป็นหรือสิ่งที่เจออยู่ณปัจจุบันนี้ เพราะว่ามันก็มีบางมุมไหม มันก็มีบางสิ่งที่ พอดูแล้วอะ มันไม่ใช่ตามในสิ่งที่คุณต้องการ คุณก็รู้สึกว่า มันก็ควรที่จะปล่อยวาง บางสิ่งบางอย่างอะที่มันสะท้อนกลับหรือที่เป็นมุมที่มันสะท้อนกลับมานะคุณปล่อยวางอยู่หลายช่วงเหมือนกันอยู่หลายอย่างเหมือนกัน คุณเหมือนตัวคุณก็ไม่ได้อยากที่จะให้เขามาดูแลคุณสักเท่าไหร่อะไรตอนนี้นะเหมือนคุณแบบเหมือนตัวคุณรักตัวเองมากขึ้นดูแลตัวเองหรือฮีลใจตัวเองให้มันมากขึ้น ความ ที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจร้องไห้เนี่ยมันเป็นเหมือนแบบพลังงานบวกของคุณเลยที่สู้ขึ้นมาได้ นะคะคุณกับเขาเนี่ยจะมีปัญหากันตลอดเลยที่ผ่านมานะคะแล้วคุณก็เลือกที่จะนิ่งเฉยแล้วก็ปล่อยวางเพราะว่าการปล่อยวางของคุณน่ะมันทำให้ตัวคุณน่ะได้เห็นมุมมองหลายๆอย่างกับตัวเองบางอย่างพลังงานความชัดเจนหรือสิ่งบางสิ่งที่อยู่ในตัวคุณความที่คุณเป็นคุณหรือสิ่งที่มันเป็นคุณเนี่ยมันเป็นอะไรที่ชัดเจนกับคุณมาก คุณรักตัวเองมากขึ้นคุณดูแลตัวเองมากขึ้นและคุณก็ สนใจตัวเองมากขึ้น เหมือนตัวคุณแทบจะไม่ได้หันหลังหรือหันไปสนใจเขาอะฉะนั้นเขาก็จะมีอารมณ์กลัวๆหวาดๆนิดนึงคนนี้เป็นคนมั่นใจระดับ หนึ่งเลยนะคะเป็นคนมั่นใจเป็นคนที่มีอีโก้และมีกำแพงค่อนข้างหนามากๆซึ่งกำแพงของเขาเนี่ยเรา ตัวคุณเองจะเข้าถึงของเขายากมาก คุณจะเข้าถึงคนนี้ยากมากเพราะว่าเขาเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจหรือโอเพนใจให้ใครง่ายๆ ต้องบอกก่อนว่า บางมุมที่มันสะท้อนกลับหรือสิ่งที่มันสะท้อนกลับอ่ะ คุณก็ขยายความเนาะขยายความควีนกับหกไม้เท้า คิดลบเอาแต่ใจ ชอบเป็นคนที่ ถ้าเขาคิดว่ามันใช่เขาก็จะทำถ้ามันไม่ใช่เขาก็ไม่ทำคนคนนี้นะ คนคนนี้ชอบ มีมุมลบให้กับตัวเองแล้วก็คนอื่นอยู่เสมอ ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนเก็บงำซ่อนเร้นความรู้สึกหรือมีบางสิ่งบางอย่างที่เขา อยากจะเปิดอยากที่จะโอเพนแต่เขาก็ไม่ทำนะคะไม่ทำ เราบอกได้เลยว่าเป็นคนที่คิดการไกลมากๆเป็นคนที่วางแผนอะไรได้เยอะมาก แต่มันใช้ไม่ได้กับคุณช่วงนี้เนาะ เขากับคุณเนี่ยมันมีอะไรที่มันห่างไกลกัน คุณน่ะเป็นคนที่มีสติหรือนิ่งมากกว่าเขา จริงจริงจัง คุณเป็นคนที่มีสติและนิ่งมากกว่าเขาเยอะช่วงเนี้ยเพราะว่า ตัวคุณได้ผ่านด่านทดสอบของชีวิตมาเยอะแหละ ผ่านมาเยอะมาก คุณไม่ได้คิดว่าสิ่งที่มันกำลังจะเข้ามาหาคุณมันเป็นมรสุมของชีวิตหรือว่าอะไรคุณเหมือนเป็นอุปสรรคที่ทำให้คุณก้าวเดินผ่านไปได้ฉะนั้นอุปสรรคบางอุปสรรคใช่ไหม อุปสรรคบางอุปสรรคอ่ะมันก็เลยทำให้คุณแข็งแกร่งมาทุกวันนี้อยากที่จะคุยเจรจา แต่ก็ไม่มีโอกาสที่ได้จะคุยหรือที่จะเจรจาเพราะว่าตัวเขาเองก็ทำตัวเอง ตัวเขาอะค่ะเป็นคนทำตัวเองแล้วเป็นคนที่ปล่อยปละละเลยกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เขาก็เลยเจออะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเขาเอง ซึ่งเอาง่ายๆนะคะมันเป็นบททดสอบกับตัวเขาเองว่าตัวเขาจะเจออะไรบ้างหรือไม่เจออะไรบ้าง คนที่นิ่งคนที่กลับนิ่งเฉยคนที่กลับเหมือนแบบทำเป็นไม่ได้เหมือนอะไรเกิดขึ้นคือตัวคุณเพราะตัวคุณแข็งแกร่งมากขึ้นแล้วความคิดถึงของเขามันพรั่งพรูมาก The Moon คิดจะทำยังไงดีอะ จะไปยังไงดีอะในเมื่อตัวเองก็ทำเขาเยอะขนาดแบบ ขนาดมากอะ เขาไม่รู้เขาน่ะที่ผ่านมานะเขาแทบจะไม่ได้รู้ตัวหรอกว่าตัวเขาเองอะ เป็นคนแบบไหน แต่วันนี้มันเหมือนตัวเขาได้รู้ตัวเองแล้วว่าเฮ้ยตัวเขาเป็นคนแบบไหนตัวเขาเป็นคนเหมือนแบบ ก็ค่อนข้างที่จะ มีมุม ไลฟ์สไตล์ของเขานะคะ มีมุมของเขาเองมีมุมที่มันสะท้อนกลับของเขาเอง มันเหมือนเป็นมุมลบมากๆอยู่ตลอดคนที่เป็นมุมบวกอะก็คือคุณอะถือว่าโชคดีนะคุณเป็นคนที่ ถ้าเจอปัญหาอะไรหรือเจอวิบากกรรมหรือสิ่งที่คุณก็จะไม่ค่อยโทษนะคะ โทษสิ่งที่มันเป็นหรอก คุณไม่ค่อยโทษคนอื่นคุณจะโทษตัวเองนี่คือข้อดีของคุณ คุณเป็นคนที่อดทนที่สุดแล้วล่ะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะพอคุณเลือกที่จะนิ่งหรือเลือกคุณที่จะไม่ ขยับอะไรเลยอะตัวเขาก็เลยรู้สึกว่าตัวเขาจะมันเหมือนมันมีพลังงานความน่ากลัวของคุณเกิดขึ้นเพราะคุณก่อนหน้านั้นคุณไม่เคยได้เป็นคนแบบนี้ไง คุณก็อยากจะมีตัวเลือกที่ดีบ้าง และคนที่คุณคิดถึงอยู่ตรงเนี้ย มันเหมือนแบบคุณคิดถึงที่แบบว่าเขาเป็นคนแบบนี้นะเขาจะอยู่กับใครเพราะคุณเป็นคนจิตใจดีคุณเป็นคนที่มีพลังงานดี เป็นคนจิตใจดีเป็นคนที่มองเห็น บางอย่างบางมุมที่มันชัดเจนเกิดขึ้น แต่ตัวเขาเองอ่ะมันจะมีภาพของพลังงานลบอยู่ตลอดสม่ำเสมอเขาถึงได้ไม่ค่อยได้มีความสุขกับสิ่งที่เขาเจอหรือสิ่งที่เขาเป็น ฉะนั้นแน่นอนค่ะไอ้มุมของบางมุมที่เขาเป็นอ่ะมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติของคนที่ชอบคิดลบให้กับตัวเองและกับคนคนอื่นอยู่แล้ว นะคะ มันก็จะมีหลายอย่างเลเวลหลายเลเวลหลายอย่างหลาย passion ความหมายบางความหมายของชีวิตบางทีก็ ต้องใช้ ความสามารถของตัวเอง การวางแผนของตัวเองสิ่งที่มันเกิดกับตัวเองที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบเนี้ย แล้วไอ้สิ่งบางสิ่งหรือมุมบางมุมที่มันเกิดเนี่ยมันก็ เป็นมุมที่ ไม่ควรจะ เกิดอะไรกับตัวเอง แบบนี้นะคะ ก็บอกได้เลยว่าตัวคุณและตัวเขาก็มีบางสิ่งบางอย่างที่เหมือนแบบ ปีนกันอยู่ <laughs> ปีนกันอยู่แล้วก็ ชัดเจน มากยิ่งขึ้นก็คือตัวคุณ แล้วสิ่งที่มันมีอยู่ณตอนนี้นะ สิ่งที่มีอยู่ณตอนนี้ก็คือ สิ่งที่ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะ บางมุมมันก็สะท้อนกลับออกมาด้วยบริบทและความเป็นอยู่ของตัวเขาเองอะ คุณมุ่งหน้าเนาะ คุณมุ่งหน้ามุ่งเน้นไปข้างหน้าคุณแทบจะไม่ได้สนใจเนาะกับความเป็นอยู่หรือสิ่งที่มันชัดเจน คุณไม่ได้จะสนใจอะไรเลย แต่ตอนนี้คุณสนใจเพราะว่าสิ่งที่มันมีอยู่ เพราะว่าสิ่งที่มันมีอยู่อ่ะ มันก็คือสิ่งที่มันเป็นพลังงานที่มัน ชัดเจนมากยิ่งขึ้นเนาะ ความชัดเจนของคุณ ความที่คุณเป็นคุณ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคุณอ่ะ มันเกิดจากจิตใต้สำนึก ตัวเขาเองอ่ะ ตอนนี้เหมือนรู้สึกเหนื่อยนะ รู้สึกไม่ไหว เมื่อไม่มีคุณ รู้สึกคิดถึง รู้สึกต้องการ รู้สึกอยากพบเจอ รู้สึก อยาก เป็นส่วนหนึ่งของตัวคุณ แล้วบอกได้เลยว่า ไอ้สิ่งที่มันเป็น หรือสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย มันก็คือ ความชัดเจนของตัวเอง หรือความชัดเจนของชีวิตของคุณ การที่เขามีอารมณ์หรืออาการเนี่ย มันเกิดจาก จิตใต้สำนึกที่เขาก็ยังคงมีเยื่อใยให้กับคุณนั่นแหละค่ะ เขาก็รู้ว่าถ้าไม่มีคุณก็ไม่มีใครเอาเขา <laughs> คุณไม่ถามว่าคุณคิดถึงเขาไหมคิดถึงนะ เพราะคุณก็รู้สึกว่าตัวคุณอยากจะเป็นส่วนหนึ่งให้เขา แต่คือคุณก็ช่วยเหลือเขาไม่ได้ทุกอย่าง เพราะตัวเขาบางทีมันก็ต้องเป็นมุมที่เขาช่วยเหลือตัวเอง เป็นมุมที่ต้องช่วยเหลือตัวเอง เป็นมุมที่ มันก็สะท้อนมุมบางสะท้อนหนึ่งที่มันเกิดอะนะ เขาเป็นคิงนะ แต่ตอนนี้เขาอะ มันจะไม่ได้เหมือนคิงแหละ มันก็จะเหมือนคนที่ เหมือนแบบ เขาอยากจะเป็นเด็ก อยากจะปล่อย ไม่อยากที่จะรับรู้ถึงปัญหาอะไรแหละ เพราะบางทีที่เขาต้องรับรู้มาก หรือสิ่งที่เขาเจอมามากอะ มันก็ทำให้เขาเหนื่อย พอเขาเหนื่อยทุกๆอย่างมันก็เบื่อ มีคุณดีกว่าไม่มีไง ตอนนี้เห็นแอบส่อง Instagram คุณ Facebook คุณหลายๆอย่าง ส่องแม้กระทั่งทำงานเพื่อร่วมงานคุณ คอยสืบเสาะคุณอยู่ตลอดเวลา อยากที่จะเข้ามาปรับตัวปรับใจ อยากที่จะทำยังไงก็ได้ให้คุณรู้สึกว่าตัวเขาว่าก็มีคุณอยู่ตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยคิงใช่ไหมขยายไม้เท้า เป็นคนเก่ง ซึ่งแต่มีความเหงาและความโดดเดี่ยวอยู่ในตัว โดดเดี่ยวเดียวดายอยู่ในตัว ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยมันไม่มีใครหรอกค่ะที่จะไปแก้ไข เปลี่ยนแปลงเขาได้ มันก็เกิดจากตัว ทั้งตัวคุณและตัวเขานั่นแหละค่ะ หลายๆสิ่งสามถ้วยใช่ไหม ถ้วยแห่งความมั่นคงถ้วยแห่งความรักถ้วยแห่งความมั่นคงกำลังเกิดขึ้น ถ้วยแห่งความรักแล้วกัน คือเหมือนตัวเขาอะ เพิ่งรับรู้ตัวเองว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอะ อยู่คนเดียวไม่ได้หรอกถึงแม้จะมีหน้าที่การงานอะไรที่โดดเด่นหรือดีอะจริงๆมันก็ต้องมีคู่ครองและคู่ชีวิตที่ดีนะไม่ใช่จะอยู่แบบนี้เนาะ จะต้องมีคู่ครองคู่ชีวิตที่ดีหรือสิ่งที่มันดีๆถ้าเมื่อไหร่ที่มันมีไม่ดีอะมันก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองซึ่งตัวเขาเขารู้อย่างแน่วแน่หรือถ่องแท้แล้วว่าตัวเขาอะจะอยู่กับคนยากถ้าบางทีน่ะไอ้สิ่งที่เขาเป็นน่ะมันก็ไม่ได้ถูกต้องอยู่สม่ำเสมอเพราะเขารู้ว่าความที่เขาเป็นเขาสิ่งที่เขาเป็นเขาน่ะก็คือ6ถ้วยใช่ไหมถ้วยแห่งความรัก ถ้วยแห่งความมั่นคงถ้วยแห่งความมั่นคงถ้วยแห่งความ เขาเรียกว่าถ้วยแห่งความ เขาเรียกหยิบยื่นความรักให้นะ อยากที่จะมอบอยากที่จะบอกเปิดเผยความในใจว่าตอนเนี้ย เขาเองน่ะอยากมีความพร้อมนะที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วไม่อยากที่จะ ให้ความรักมันเกิดขึ้นแบบนี้เขาอยากจะขอโทษอีกสักครั้งหนึ่งอาการอารมณ์ของคนที่คุณคิดถึงเนี่ย ก็เป็นอาการอารมณ์ของคนที่ รับรู้ถึงปัญหาหรือมุมบางมุมหรือสิ่งบางสิ่งที่เกิดขึ้น นะคะไอ้สิ่งบางสิ่งที่เกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่มัน เหมือนแบบ พยายาม จะแก้ปัญหาให้กับตัวเองพยายามที่จะทำยังไงก็ได้ให้ตัวเองมีความสุขพยายามที่ จะเปิดใจหรือเปิดโอเพนให้กับตัวเอง ให้มันมากขึ้น หรืออยากให้คือเขาอยากแก้ไขตัวเองในสิ่งที่ผิดพลาดอยากเข้ามาเป็นคนดีคนเดิมของคุณ อยากมาใช้ชีวิต10ถ้วยเนี่ยเห็นปะมีลูกมีครอบครัว เขาก็รู้ว่าคุณไม่มีใครคุณก็ไม่มีใครหรอกคุณก็ยังคงคิดถึงเขาแต่คุณก็เบื่อใช่ไหมเบื่อที่จะ เดินทางรีโนเวทอะไรอย่างเงี้ยไปหาเขา เบื่อที่จะต้องจับจ้องจับจอง สิ่งที่มันเป็นเบื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นณตอนนี้ ฉะนั้นแน่นอนค่ะบริบทของความรักหรือบริบทของความรู้สึกที่มันมีอยู่ตรงเนี้ย มันก็คือความชัดเจนของความรู้สึกของคุณนั่นแหละค่ะ ไม่มีอะไรหรือมีค่าไปมากกว่าการที่คุณรักตัวเองเหมือนจนทุกวันนี้คุณรู้ว่าการรักตัวเองมันแฮปปี้มากมันมีความสุขมาก คุณอยากให้มันเป็นแบบนี้อยู่ตลอดเวลา อารมณ์ อาการของคนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาก็คิดถึงคุณเช่นกันคนขี้ดื้อคนนี้แหละค่ะจะกลับเข้ามาเยียวยาหัวใจคุณหรือกลับเข้ามาขอร้องคุณ ในสิ่งที่เขาทำผิดพลาดไปกับคุณในสิ่งที่เขารู้สึกว่าเขาจะต้องเฮ้ยแก้ไขโดยด่วนนะเพราะเขารู้ตัวเองแล้วว่าการที่ไม่มีคุณอ่ะมันก็เหนื่อยเหมือนกันนะคะแล้วก็ The Emperor ก็คือไพ่แห่งความมั่นคง ไพ่แห่งความ ที่จะไปข้างหน้าหรือพร้อมที่จะ มีบางอย่างที่มันชัดเจนไหมก็ชัดเจนนะคะกับตัวเขาเองจริงๆที่ผ่านมาความรักมันก็เลยทำให้เขารู้สึกเหนื่อยกับตัวเขาเอง <laughs> มันรู้สึกเหนื่อยกับตัวเขาเองมันรู้สึกท้อแท้จิตใจ รู้สึกว่าตัวเขาก็ไม่มีความสุขนะกับสิ่งที่มันเป็นน่ะ ท้อแท้ใจ มันเหมือนตัวเขาไม่ได้ รับรู้เลย ว่าตัวเขาจะต้องปฏิบัติไงแต่ตอนเนี้ยสี่ไม้เท้ามันเกิดขึ้นคือไพ่บ้านไพ่ครอบครัวเดินพระโรปฏิกับ10ถ้วยด้วยก็คือ อยากต้องการมีครอบครัวมีคนรักมีคนที่ดูแลหรือฮีลใจดีๆไม่อยากที่จะเป็นแบบนี้เพราะเขารู้ว่าการที่เขาเป็นแบบนี้เขาอยู่คนเดียวไม่ได้ เขาทนความคิดถึงของตัวเขาไม่ได้อารมณ์ของคนที่คุณคิดถึงเนี่ยเขาก็คิดถึงคุณเช่นกันที่คนคิดถึงหรือเป็นพลังงานของคนที่คุณอยากที่จะมีมอบใจให้หรืออยากให้เขาปรับปรุงตัวแล้ววันนี้ไอ้สิ่งที่คุณอยากให้เขาอะมันได้เกิดขึ้นแล้วเนาะมันได้ตัวเขาเองอะได้รับรู้ถึงปัญหาตรงนี้ด้วยตัวเขาเอง เขารับรู้เขาเรียนรู้ด้วยตัวเขาเขารู้ว่าตัวเขาจะต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบบนี้ยังไง เขาจะต้องอยู่ยังไงเขาต้องใช้ชีวิตยังไงเขาจะต้อง ใช้เวลากับสิ่งที่มันมีอยู่ยังไงเพราะมันเสียเวลาถ้าเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ได้บอกรักคุณ ซึ่งมันเป็นการเสียเวลามาก เสียเวลาที่จะต้องทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง ให้กับคน ให้กับ เขาควรที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้แล้ววันนี้เขารู้ตัวเองแหละอาการหรืออารมณ์ของเขาคือการคิดถึงคุณมากอยากที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมหรือสิ่งการกระทำที่ทำไม่ดีแย่ๆกับคุณอยากที่จะบอกรักคุณนะคะ3ถ้วย6ถ้วยถ้วยขึ้นเนาะธาตุไฟขึ้นเยอะเขาเป็นธาตุไฟธาตุลมนะแล้วก็ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกพฤษภกันมังกรไหมมีไหมยังไม่มีมีเมษสิงห์ธนูใช่ไหม กุมเมถุนตุลใช่ไหมโอเควันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขรับพลังงานดีๆนะคะสวัสดีค่ะ